โอมือโชเปอร์สวัสดีครับ พี่อยากให้ทำเมนูแซ่บๆวันนี้ผมก็เลยมายำผักกูดใส่วุ้นเส้นรับรองว่าแซ่บถึงใจแน่นอนครับก่อนอื่นอย่างแรกที่ต้องทำจะให้น้องหมูเป็นคนหุงข้าววันนี้ไฟดับน้องหมูก็เลยต้องหุงข้าวแบบดั้งเดิมผมมาเตรียมผักกูดเจ้านี่ตั้งกระทะรอเรียบร้อยแล้วครับแต่ก่อนจะไปเด็ดผักกูดผมกับเจ้านี่ก็จะมาทำม้อยเคลียร์โนตกับกันแดดเคลียร์โนตสำหรับสองตัวนี้ผมเห็นนะคิวใช้เป็นประจำเลยครับและผมกับเจ้านี่ก็ใช้เหมือนกันเพื่อนทักว่าผมหน้าใสมากผมก็เลยบอกเพื่อนไปว่าให้ม้อยเคลียร์โนตกับกันแดดเคลียร์โนตครับต่อด้วยเราจะมาเตรียมผักกันต่อน้องมะมือไปหุงข้าวเสร็จแล้วก็จะมาช่วยผมกับเจ้านี่เด็ดผักด้วยครับผักกูดเพิ่งไปเก็บสดๆมาช่วยกันสักพักตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับเรามาเตรียมเครื่องกันต่ออยากได้แซ่บๆรอบนี้ใช้เครื่องยืดอยู่นะครับบนโดยไม่มีกุ้งก็เอากุ้งหน้าตาแบบนี้ไปก่อนนะครับมีหมูยอด้วยแบบนี้ก็อร่อยที่สำคัญวันนี้เราจะใส่วุ้นเส้นด้วยนะครับใส่ไม่ค่อยเยอะแต่ขอนุ่มๆแบบนี้เลยนะครับวุ้นเส้นเสร็จแล้วต่อด้วยพระเอกของเราก็คือผักกูดใส่ลงไปในกระทะเลยครับเราจะต้มไม่นานนะครับพี่ๆเพราะว่าเดี๋ยวสีจะไม่สวยพอได้ที่แล้วก็ตักออกมาใส่ถ้วยแบบนี้ประมาณนี้พอได้ไหมครับสำหรับผมแบบนี้พอดีเลยเครื่องที่เตรียมไว้ก็พร้อมแล้วเหมือนกันครับเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปก็คือจะเอามายำครับผักกูดเราพร้อมแล้วต่อด้วยเราจะใส่วุ้นเส้นครับส่วนน้ำยำเราเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วมาปรุงกันต่อด้วยไข่คั่วแล้วก็เครื่องกุ้งหมูยอของเรานะครับเสียดายของต้องใส่ให้หมดหมูยอใครไม่ชอบแต่ผมชอบชอบมะเขือเทศผมก็ใส่นะครับพี่ๆแล้วก็ลากน้ำยำแบบนี้เลยครับเห็นแค่นี้ก็รู้ว่าแซ่บแล้วเอ๊ะหรือว่าผมคิดไปคนเดียวนะใส่กระเทียมเจียวหอมแดงเรียบร้อยต่อด้วยเอามาคั่วให้เข้ากันแค่นี้เราก็จะได้กินยำผักกูดอร่อยๆแล้วครับเสร็จแล้วให้เจ้านี่ชิมสักหน่อยพอเจ้านี่บอกว่าโอเคมาเทใส่ขันโตเลยครับได้ออกมาหน้าตาก็จะประมาณนี้พอจะน่ากินถูกใจพี่ๆไหมครับไม่รอช้ามาชิมกันเลยแซ่บนะเนี่ยมาครับพี่ๆมีใครสนใจมากินด้วยกันไหมครับ